มาเบิ่งกันจ้า นางไปเก็บบักหอยแมลงภู่มานะจ้า ที่นี่กินไป ใครอยู่รอบนี้เก็บมาบ่ค่อยได้กิน ยามกินบ่ค่อยได้กินถืกอันไข่มุกเนาะจ้า บัดทีนี้มีอยู่ตัวหนึ่งจ้าทุกคน มีอยู่ตัวหนึ่งนี่ เห็นแล้วเป็นตาย้านเลยจ้า เห็นแล้วเป็นตาย้านเลย เบิ่งดูล่ะ เบิ่งไข่มุกเป็นตะปุ่มตะป่ำอยู่จ้า โอ้ย เห็นแล้วก็บ่อยากกินเลยจ้า นี่แบบนี้ คันว่าตัวหนึ่งมีอันหนึ่งซั่น นางก็พอทนอยู่เนาะจ้า <laughs> นี่ ปกติแล้วก็จะเป็นแบบนี้จ้าเนี่ย ตัวนี้ละ ก็จะบ่เป็นตามีจ้า บ่เป็นตามีไข่มุก แต่ตัวนี้นี่ โอ้ เบิ่งดูล่ะจ้าทุกคน หลายๆ ปานนี้นางก็บ่กล้ากินเลยจ้าจั่งซี้ แต่อันที่กินลงไปน่ะ มันมองบ่เห็นจ้า มันมองบ่เห็น อันที่กินลงไปน่ะ นางมองบ่เห็น แต่ตัวนี้นี่เต็มเลยจ้าทุกคน ดูล่ะ ดูล่ะ เออ นะ กินแล้วก็บ่ คือสิเข็ดอีกโดนอยู่จ้านี่ นางคือสิบ่กินหอยแมลงภู่อีกนานเลยจ้าทุกคน เห็นจั่งซี้แล้วนี่ โอ้ยนะ พุ้นนะจ้า คือสิเข็ดไปอีกโดนจ้าทุกคน เข็ดไปอีกโดน บ่จ้า มันบ่แม่นหยังดอก มันบ่เป็นตาอยากเนาะจ้าเนาะ เหลียวเบิ่งแล้วมันบ่เป็นตาแซ่บหั้นนะ คันให้เฮาเห็นจั่งซี้นี่เป็นตาแซ่บอยู่จั่งซี้นี่ นี่จ้า แบบนี้นี่ สีสันน่ากิน เอามานึ่งเนาะจ้าเนาะ นึ่งจิ้มน้ำพริก จิ้มน้ำพริกซีฟู้ดแซ่บๆ เนาะจ้าเนาะ แบบนี้ โตแบบนี้นะ โตใสๆ จั่งซี้เนาะจ้า เป็นตาแซ่บตากินอยู่ แบบนี้น่ากิน แต่แบบนี้สิคะ มันคนละแบบเลยค่ะ ลองดูล่ะ ไข่มุกหลายๆ จ้า จนน่ากลัวเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ละจ้า เอามาแชร์ซื่อๆ จ้า กินไปจนโตเกือบสุดท้าย ค่อยมาเห็นจั่งซี้เนาะจ้า ก็เลย โอ้ย พอแล้วค่ะ ไม่กินแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นแค่บางโตเนาะจ้า ที่เป็นมีมุกติดหลายๆ จั่งซี้ เป็นไข่มุกหอยแมลงภู่เนาะจ้า เม็ดน้อยๆ หนึ่งดอก ส่ำเม็ดทรายนี่ล่ะ แต่กับอันนี้ก็ใหญ่เด้อจ้า นี่ตัวนี้ใหญ่ นี่ปกติแล้วมันก็บ่เห็นเนาะจ้าเนาะ มันจะบ่เห็น แทบจะบ่มีเลยล่ะ น้อยจ้าที่เป็นไข่มุกเนาะจ้าเนาะ ที่เป็นไข่มุกหอยแมลงภู่ มีแต่ตัวนี้ล่ะโผล่ขึ้นมาแบบว่าหลายเม็ดเลยจ้า มี 14 เม็ดจ้า นับได้แล้วนี่ 14 เม็ด เดี๋ยวคลิปนี้นางขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย